สนับสนุนโดย ดีน่านมถั่วเหลืองสูตรผสมงาดำ2เท่า
บอกเลยนะคะแขกรับเชิญคนนี้นะคะใครจะเชิญก็เชิญดิฉันลาค่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนสิ
คุณคะ คุณไม่รู้กิตติศัพท์เขาเหรอคะในวงการนี่คือพูดเลยนะคะคนลุกมากเลยค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าว
หรอ
หมวยจะเอาเหรอ
นี่ ไม่ว่าบาปนะก็คือเคยได้ยินชื่อมานานมากแล้วแหละแต่ว่าก็ไม่เคยเจอแบบว่าจังๆไงก็กลัวเหมือนกันน่ะ
ก็นี่ไง
เดี๋ยวใจเย็นๆค่ะซีทั้งหลายใจเย็นๆนะคะไม่ต้องกลัวค่ะ
ฮะ
ยังไงคะ
จะบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เป็นเสือแล้ว
เฮ้ย
เท่านั้นยังไม่พอนะเมื่อก่อนหล่อยังไงเดี๋ยวนี้หล่อกว่าเดิมจะบอกว่าออปป้ามาก
จริงเหรอ
โอ้ย
แล้วก็เป็นคนด
จริงเหรอพศี
อ่ะถ้าคุณพร้อมเราก็พร้อมไปด้วยกันขอต้อนรับคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะ โอ้กลัวมากเลยอะกรรชัยมาออกรายการอะ
น้องแอฟ สบายดีนะ
โอ้โหดูดิ น้องหนุ่มไม่เคยทัก
ที่ จะบอกว่าที่กลัวมากคืออะไรรู้ป่ะ
ทำไม
ขอโทษนะครับ กลัวมาก หันหัวลุกเลยอ่ะ
เปล่า
เมื่อกี้เมาอะไร
ก็คือมดดำอ่ะมันบอกว่าในวงการเนี่ยคุณจะมีเรื่องกับใครก็ได้ยกเว้นหนุ่มกรรชัย
ไปฟังเขามดดำเขา เขาเป็นคนที่พูดไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็เลยเอาไปพูดกันนะว่าแบบโอ้แบบในวงการนี้มีเรื่องกับใครก็มีนะจะมีเรื่องกับกรรชัยอะไรอย่างเงี้ยคนก็กลัวกันหมดเลย
แล้วทุกวันนี้มีเรื่องใครมีกล้ามีเรื่องกับพี่ไหม
ก็กลัวนะ
เยอะแยะไม่ก็จะโดนฟ้องเหรอ
จริงเหรอ
โดนไปตั้งกี่คดีแล้ว
อีกสิ่งหนึ่งที่มักจะมากับชื่อของพี่หนุ่มคือ ไม่กล้าพูดอ่ะ
ความเจ้าชู้ค่ะ
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีเมื่อก่อนมันก็ตาม
ไม่มีคือแบบกริบศูนย์
ไม่ได้แบบมีเรื่องผู้หญิงอะไรอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนไปทางผู้ชายแทน
เมื่อก่อนเป็นแค่เหตุบังเอิญ
เฮ้ย
ได้เหรอ
เนี่ยเห็นไหมคำพูดผู้ชายเจ้าชู้นะมันจะบิดไปบิดมามันจะหาตัวจับยาก
รู้จักหรือผู้ชายเจ้าชู้ว่าผัวมีหรือยัง
ทุกวันนี้ไลฟ์สไตล์พี่หนุ่มเปลี่ยนไปจากเดิมไหมคะ
โอ้เปลี่ยนไปเยอะมากเลยเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี้ยคือนึกอยากจะทำอะไรก็ทำพอมีลูกปุ๊บเนี่ยมัน ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้วยิ่งมาทำเรื่องของข่าวด้วยอย่างเงี้ยมันไม่สามารถไปเกเรเกเรอย่างเมื่อก่อนได้เพราะว่ามันมีเรื่องของการชี้นำสังคมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าตอนนี้ไทม์ไลน์เปลี่ยนไปเลยตื่นตั้งแต่ตี
อ่าฮะ
5
เราไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านนี้มาก่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย พอวันหนึ่งเราได้มาทำเนี่ยเราก็มีถูกคำสบประมาทเนี่ยเยอะเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำการบ้านมากขึ้นก็คือตื่นตี 5:30ออกจากบ้านแล้วก็ไปนั่งประชุมไปดูข้อมูลข่าวนี้จะเล่นเรื่องอะไรโทรศัพท์หาแขกรับเชิญเองโทรหาเคสเองว่ามันเป็นประเด็นไหนบ้างอะไรยังไงก็เราอยากจะรู้จากต้นตอมากกว่าพวกสติงเกอร์ข่าวที่เขาส่งมาให้เรา
ค่ะ อ่า อ่า เข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องตื่นเช้าแล้วก็ไปทำการบ้าน
พี่หนุ่มกรรชัยเคยโดนขู่ฆ่าไหม
ขู่ฆ่าเนี่ยไม่เคยนะแต่ว่า
แล้วมีขู่อะไรอย่างงี้ไหม
มีแบบว่าอย่าทำเรื่องนี้นะอย่าทำ
อย่ายุ่งนะ
ถ้าทำเนี่ยเดี๋ยวจะแบบมันมีปัญหานะนู่นนี่นั่น
ตั้งแต่พี่หนุ่มมาทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยพี่หนุ่มมีความคิดแล้วก็แบบมีความคิด
เมื่อก่อนพี่ก็มีความคิดนะน้องแอฟ
ไม่ใช่ ยังพูดไม่จบ
เดี๋ยวก่อนน้องแอฟเมื่อก่อนพี่ก็มีความคิด
นี่หรอกกรรชั
มีความคิดแล้วก็การพูดอะไรที่แบบละเอียดลึกซึ้งมากขึ้น
ย
ไม่หรอกจริงๆเมื่อก่อนพี่ก็มีคนแบบนี้เพียง
ค่ะ
เหรอ
แต่ว่าเวลาเราอยู่หน้าจอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือคนเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบ เราไม่ใช่เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอวันหนึ่งเนี่ยจากคนที่เคยแบบเอ้ยปรามาสพี่นั่นพี่แต่วันนี้เขาชมพี่แล้วก็บอกว่าเอ้ย ยอมรับในการใช้พี่รู้สึกไง
ดีใจนะดีใจเพราะว่าตอนที่เราเข้ามาใหม่ๆเนี่ยบางคนก็จะบอกว่าเราเองเนี่ยเป็นไม่ใช่สื่อตัวจริงที่บอกไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ในใจเราคิดว่าวันหนึ่งเนี่ย จะทำเห็นว่า
เออ
ทำได้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือแล้วพี่เองก็เชื่อ ทุกคนเนี่ยที่ดูอยู่เนี่ยก็ทำได้นะ
อ่า
เพียงแต่ว่า คนเราอ่ะมันคำว่าโชคดีมันไม่ได้มีหรอกมันมีแค่โอกาส
เออ
คือเมื่อไหร่ที่มีโอกาสแล้วคุณคว้าเอาไว้เนี่ยแล้วคุณใช้มันอย่างคุ้มค่านะ
อืม อืมอืม
นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดพี่ก็เลยเอาโอกาสนั้นน่ะ มาก่อร่างสร้างตัวทำให้มันเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นแล้วก็พิสูจน์ตัวเองเลยครับ
อ่า อืม
การที่ได้เจอแต่ละเคสในแต่ละวันที่ทำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแรงบันดาลใจอะไรในการรับผิดชอบต่อสังคมมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างกับการที่เราเจอแบบเคสอะไรอย่างเงี้ยทุกวัน
คือพอเรามาทำข่าวเนี่ยแน่นอนว่าข่าวที่เราเห็นเนี่ยมันเห็นเยอะมากๆอ่ะเห็นแบบ ตั้งแต่คนที่จนที่สุดที่เคยถึงขั้นที่เคยเห็นคนเนี่ยนะ ไปเอาก้อนหินเนี่ย
อืม
มาผัดกับน้ำปลาแล้ว กินกับข้าวอ่ะ
ฮะ
เนาะ
ดูดกินอ่ะกับข้าวอ่ะ
เออ
เขาไม่มีตังค์
เออ
คือคนไม่มีคือไม่มีจริงๆนะพี่เคยสัมภาษณ์คนที่แบบโอ้โหเป็นแบบเป็นมหาเศรษฐีติดใน1
มีจริง
ใน 10มหาเศรษฐีพี่ก็เคยสัมภาษณ์มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือ มันทำให้รู้สึกว่า พี่ได้เห็นอะไรเยอะอะ
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดเรามีโอกาสที่เราจะได้ช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีพี่ก็อยากจะช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดมากคือเวลามีแบบเคสมีข่าวต่างๆที่เป็นแบบเด็กถูกทำร้ายหรือว่าแบบเด็กถูกกระทำอะไรเงี้ยพี่หนุ่มจะของขึ้นเลย
ก็เป็นสโลแกนหนึ่งที่ตรงนี้ใช้อยู่ก็ผมนี่ขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย หรอกจริงๆไม่ใช่งั้นหรอกคือจริงๆก็เป็นนะก็เป็นคือเป็นคนชอบเด็กตั้งแต่สมัยก่อนแล้วอะพี่เป็นคนรักเด็กเป็นคนชอบเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่รู้สึกว่า เด็กคือบางทีเขาบอบบางอะ
อืม
แล้วเขาก็เหมือนกับต้องการโอกาสที่เขาจะต้องแบบพัฒนาแล้วก็โตขึ้นมาทุกๆคนนะ
อย่างกรณีลูกของน้องลาลาเบล พี่ก็ช่วย
เรียกว่าช่วยหรือเปล่าคือพี่ก็ให้ค่าเทอมเขาอะพอดีคุณแม่เขามาออกรายการ
ค่ะ
แล้วก็มีการพูดคุยกันนอกรอบเนี่ยก็ถามน้องเป็นไงต้องเรียนหนังสือแล้วตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้วเราเบลเสียไปแล้วทำยังไงเขาบอกว่าก็ต้องทำมาหากินแล้วตายายก็แก่แล้ว
เออเออ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ยก็ถามว่าค่าเทอมเท่าไหร่เขาบอกว่าปีนึงประมาณ 60,000
เออ
พี่ก็มองว่ามันไม่ได้เกินกำลังพี่
ค่ะ
พี่ก็ให้เขา
เออ
พี่ก็บอกพี่จ่ายค่าเทอมให้ 60,000ปีนี้อะไรเงี้ย
เออเออ เออ
พอมาปีที่2ก็ได้เจอมีโอกาสได้เจออีก
เออ
พี่ก็ให้เขาไปอีก
เออ
ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องของการเรียน ของลูกของลาลาเบลเนี่ย
อืมอืม
ให้นึกถึงพี่เป็นคนแรกไม่ต้องเกรงใจพี่
โอ้
อะไรแบบนี้คือพี่อ่ะคือพี่ไม่ได้เป็นคนที่แบบจะมาช่วยทันทีทันใดอย่างนี้นะคือแต่ว่าพี่มีเหตุผลของพี่คือว่า คือพี่เองอ่ะทำข่าวทำโหนกระแส แล้วพี่ก็เอาลาลาเบลเนี่ยเรื่องของลาลาเบลเนี่ยมาออกรายการคือทุกคนเล่นข่าวเขาหมด แล้ว เพื่อแลกอะไรหนึ่งเรตติ้งที่เราจะได้ ถูกไหมฮะแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ย เราจะคืน ในสิ่งที่เราให้ได้กับลูกเขาบ้างอ่ะมันผิดเหรอ พี่ก็คิดว่าพี่ได้มาแล้วพี่ก็ต้องคืนกลับไปเขาด้วย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่พี่อ่ะ ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กๆเลยจนวันนี้พี่ก็มาสอนลูกเหมือนกันว่าคนเราเนี่ยมันจะได้อย่างเดียวไม่ได้มันต้องคืนให้เขาด้วยกรณีลาลาเบลก็เหมือนกัน
มีอีกเคสหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะก็คือเรื่องที่พี่หนุ่มไปช่วยน้องข้าวปั้นใช่ไหมที่น้อง ตับแตกใช่ไหมเห็นบอกว่าเป็นเคสที่ ช่วยแล้วตัวเองก็รู้สึกดีมากๆเลยกับเคสนี้
คือเคสเนี้ยต้องบอกก่อนว่าพี่ไม่ได้เจอเขาเลย <laughs> ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยแล้วบังเอิญว่าพี่ไปเห็น เหมือนกับ เขาแชร์กันว่าต้องการเลือด ไปบริจาคช่วยเหลือเด็กคนนี้ พี่ก็ถามว่าแล้วเป็นยังไงเรื่องเป็นยังไงเขาก็เล่าให้ฟังนู่นนี่นั่นพี่ก็สบายใจเพราะวันดีคืนดี บอกว่าใหม่บอกว่าพี่ ช่วยลูกหนูด้วยลูกหนูไม่น่าจะไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือน้องตับเลือดออกอะไรอย่างเงี้ย แล้วจำเป็นต้องผ่าตัดแล้วโรงพยาบาลที่นั่นน่ะเครื่องไม้เครื่องมือไม่พร้อม คือพี่ก็เลยงั้นเดี๋ยวพี่ขอคุยกับหมอหน่อย พี่ก็เลยติดต่อไปที่โรงพยาบาลก็ไปถามที่โรงพยาบาลที่น้องเขาอยู่คือเขาบอกโอ้โหมันอัตราการเสี่ยงที่จะเสียชีวิตมันสูงมากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะต้องทำยังไงก็สุดท้ายก็เลย ติดต่อไปที่โรงพยาบาลจุฬาพอดีว่าไปรู้จักคุณหมอเด็กที่นั่นผมก็โทรไปคุยทางโรงพยาบาลทางชลบุรีนี่แหละว่าให้ช่วยเตรียมรถให้หน่อยอะไรเงี้ยเขาก็ย้ายทุกอย่างก็ย้ายกลับมาก็ย้าย สุดท้ายน้องรอด แล้วทางคุณแม่เขาก็ขอบคุณมาอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็เป็นความ ภูมิใจอย่างหนึ่งสบายใจอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะได้อัปเดตอาการของน้องข้าวปั้นไหม
ก็เมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งถามไปบอกเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า รู้สึกตอนนี้ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถ่ายรูปลูกมาให้ดู อะไรอย่างเงี้ย
ในเมื่อพี่ไม่เคยเจอเขาแต่เขาอยากจะเจอพี่แล้วก็อยากจะขอบคุณพี่แบบตัวต่อตัว วันนี้คุณจันจิลาและน้องข้าวปั้น มาพบพี่ด้วยตัวเขาเองค่ะ
ใครไหวไป
ขอเรียนเชิญค่ะ โอ้ยิ้มมาเลย ยิ้มมาเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีโอ้โห ผมตั้งมาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ย
ไหวปะ
โอ้โหเชิญนั่งค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งแม่เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้เจอคนที่ ขออนุญาตนะเอาจริงๆคือ เขาได้ช่วยชีวิตลูกเราเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่มีอะไรอยากบอกเขาคะ
อยากขอบคุณพี่หนุ่มมากๆค่ะที่เหมือนแบบช่วยชีวิตลูกหนู ถ้าไม่ได้โรงพยาบาลที่ดีแล้วก็หมอที่ดีอย่างที่พี่หนุ่มหามาให้ลูกหนูก็คงไม่รอดแล้ว
ในวันนั้นน่ะในวันที่เขาเลือดออกในตับอ่ะ แล้ววันนั้นน่ะทำไมเราถึงแบบตัดสินใจที่จะ ขอความช่วยเหลือจากคุณหนุ่มกรรชัย
พี่หนุ่มเขาให้ความช่วยเหลือตั้งแต่ก่อนที่ลูกหนูจะวิกฤตหนักแล้วค่ะ คือแบบให้ความช่วยเหลือถ้ามีอะไรแย่ก็ติดต่อพี่มาได้เลยให้เบอร์ส่วนตัวแล้วก็ติดต่อมาเองโดยตรงเลยค่ะ ก็คือหาหมอและโรงพยาบาลที่ดีให้เลยค่ะ ดูดิ
แล้วพอวันนั้นพี่หนุ่มบอกว่ามาเดี๋ยวพี่จะประสานให้
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงอะ
คือวันนั้นน้องวิกฤตมากค่ะคือต้องย้ายโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นแล้ว แล้วพี่หนุ่มเขาก็มาช่วยพอดี
คือทางตัวน้องเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าแบบเขาจะช่วยลูกยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า พี่ช่วยลูกหนูด้วย ลูกหนู ไม่รอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเราก็เป็นพ่อ เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน
เนาะ แล้ววันนี้พี่หนุ่มรู้สึกยังไงอะวันนี้เขามาหาพี่แล้วด้วยที่ลูกเขาวันนี้สดใส กลับมาร่าเริงอีกครั้งนึงอะ พี่รู้สึกไงจ๊ะ
โหก็ ดีใจ ดีใจเพราะว่า อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราได้เข้ามาทำข่าว แล้ว เราใช้โอกาสในทางที่ถูกที่ควร แล้วเราช่วยเหลือชีวิตคนได้ แล้วช่วยได้จริงๆเราดีใจที่เราไม่ได้มองผ่าน เรากำลังพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า จริงๆแล้วสื่อเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นสื่อกลางแต่มันเป็นคนกลางซึ่งจะประสาน ให้คนคนหนึ่งที่ต้องการให้ลูกตัวเองรอดชีวิต แล้วเราทำได้เราใช้โอกาสที่ถูก
แล้วตอนนี้เป็นยังไงอาการน้อง
อาการน้องเขาดีขึ้นมากแล้วค่ะมีเรื่องระบบย่อยอย่างเดียวค่ะ
เขาโตขึ้นนะคุณจันจิราจะเล่าเรื่องนี้ให้ลูกฟังไง
ต้องเล่าแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวสมมติว่าเปิดทีวีมาแล้วก็เจอพี่หนุ่มกรรชัยอยู่ในทีวีอย่างเงี้ย พี่จันจิราจะบอกลูกไง
เนี่ยนะข้าวปั้นเนี่ยคนที่ช่วยชีวิตหนูถ้าไม่มีพี่เขานะหนูก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอก ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับ
วันนี้คุณพ่อของน้องก็มาด้วยนะคะแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่หนุ่มเหมือนกัน
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อโอเคนะ
โอเคครับ
คุณพ่อ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับผมยินดีครับ
ถ้าไม่มีพี่หนุ่มในวันนั้นก็คงไม่มีน้องครับ
โอ้ไม่หรอกครับ
วันนั้นมันเป็นยังไงคุณพ่อเล่าให้ฟังวันนั้นหน่อย
ตอนนั้นแบบ หัวใจหล่นไปหมดแล้วครับเพราะหมอบอกว่าเลย 20% ตัวน้องห้ามขยับตัว 20 วันนะครับ ต้องโดนรัดตัวตลอดเวลาครับ ครับแล้วก็ห้ามกินอะไรด้วยครับ
ห้ามกินอีก
ใช่ครับต้องขอขอบคุณมากจริงๆครับ ครับผมขอบคุณจริงๆนะครับพี่หนุ่มครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ ยินดีครับยินดีครับไม่เป็นไรครับ
ครับ
คุณจันจิราเชื่อไหมว่า ในโลกใบนี้คนเรามันไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะแล้วใครก็ไม่รู้ว่าที่เราไม่เคยได้รู้เจอกันแล้วเขามาช่วยเราอ่ะเคยคิดมันเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับเรา
ไม่เคยคิดเลยค่ะก็ไม่คิดว่าจะมีโอกาส ได้มาตรงนี้แล้วก็พี่หนุ่มก็ไม่คิดว่าแบบ
อืม อืม
พวกพี่เขาจะมายื่นมือมาช่วยแล้วช่วยแบบช่วยสุดสุดตัวเลยค่ะ
อืมอืม
เดือดร้อนอะไรแบบช่วยเต็มที่เลยค่ะ
อืม
เมื่อไม่นานนี้เองค่ะประมาณ2 เดือนที่แล้วพ
เนี่อะ
หนุ่มยังทักมาถามอาการน้องอยู่เลยค่ะ
เนอะอืม
โอ้ก็ดูเป็นห่วงกันตลอด
ก็ถามเขาว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นเหตุที่เขาเป็นน่ะคือรู้สึกว่าเป็นรถสำล้อรถซา
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เล้งใช่ไหม ไปชน
เขา
อ๋อ
ออกมาตัดหน้า
อ๋อ
รถหนูเป็นมอเตอร์ไซค์เดี่ยวค่ะ
อ๋อ
แล้วพอดีรถมอเตอร์ไซค์มันล้มน้องล้มทับตรงช่วงท้องน้องพอดีค่ะ
โอ้โหก็เลยเกิด
เลยไปโดนตับ
เนาะ
ค่ะ
คือตับฉีกไม่เท่าไหร่เส้นเลือดในตับมันขาด
ใช่ค่ะ
อือหือ
แล้วอยู่ดีๆก็ตัวเหลืองใช่ไหม
ตัวซีดไปเลยค่ะปากซีดเท้าซีด
ตัวซีดตัว
แบบน้องเขาแบบช็อกไปแล้วค่ะ
เสียเลือด เออเออ
น่ากลัว
อืมในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีที่ได้เจอพี่หนุ่มกรรชัยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้ยวันนี้ดีจังเลยเป็นสิ่งที่เราทำเซอร์ไพรส์กรรชัยสำเร็จนะคะแล้วก็คุณจันจิราก็แจ้งความจำนงมาว่าอยากจะมาเจอพี่หนุ่มด้วยตัวของเธอเองจริงๆวันนี้ขอบคุณคุณจันจิราและก็น้องข้าวปั้นมาก
ค่ะ
ขอบคุณที่มานะ
นะคะรวมทั้งคุณพ่อด้วยนะคะขอให้น้องหายเร็วๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ไม่พอเห็นแล้วแบบรู้สึกแบบตื้นตันนะเป็นกำลังใจนะครับ
ส่วนตอนนี้นะคะเราพักกันสักครู่ค่ะเบรกหน้านะคะพี่หนุ่มจะยังอยู่กับเราค่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของ part ของคุณพ่อ
โจรเนี่ยถ้ามันจะเลิกเป็นโจรเนี่ย
อืม
มันจะคิดได้ของมันเอง กลัวลูกไปเจอผู้ชายอย่างเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย